ครับ สวัสดีครับ เอ้า วันนี้เรามาดูช่างเหลานะครับ ช่างเหลาได้ ไอตัวหนีบนะ หรือเขาเรียกว่าปากกา ได้มาก็มาเชื่อมติดกับกระทะ พอจะดัด จะดัดไอ ดัด ดัดเหล็ก จะดัดเหล็กเอาไปเชื่อม เชื่อมเป็น ที่ยก อืม ที่จะยกกระท่อมนะ ยกกระท่อมมาไปโรงเรียน เอาไปให้ครูเอเลี้ยงไก่ที่โรงเรียน โอ้ย ช่างสิงต้องชะงักไว้ก่อนครับ เพราะทินเนอร์หมดครับผม พ่น ได้แค่รอบเดียว ทินเนอร์หมดครับ
เอาไปซื้อสิ
จะชื่อเท่าแกนอนหลับเท่าแกไม่ตื่นครับ ปลุกไม่ตื่นครับ บอกว่าเหนื่อย ขอหลับก่อนว่ะค่อยพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยดำเนินการต่อ เอา อันนี้ก็ลอกสีละ
ลอกคืน ลอกกระดาษ
ลอกกระดาษลอกกระดาษ ลอกกระดาษออกครับ พอเสร็จแล้วก็ต้องลอกกระดาษออก เผื่อมาดูว่าสีฟ้ากับสีน้ำเงินมันจะตัดกันดีไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
แจ๋วเลย
ทำไม
เออ
เปิดลอกมั้ง
ก็ลอกลอกดูว่ามันจะตัดกันดีไหม สีน้ำเงินก็ถ้าเอาถ้าเอาสีขาว แล้วก็สีแดง มามาก็จะเป็นสามสี เป็นธงชาติไทย
หมดแล้วบ่สีน้ำเงิน
ของประเทศไทยไม่หมดหรอก
บ่ครับ แต่ก็ได้บางคนข้างเดียว
เต็มอยู่เนาะ ฮะ
ได้บางคนข้างเดียวผมว่า
ได้บางคนครั้งเดียว
อืมสีน้ำเงินมา
โอ้ย คือเจ้า
ต้องไปซื้ออีก
เจ้าเจ้าใดคือใช้สีเปลืองแท้
เจ้าฮอกบบ้าน
<laughs>
โอ
อ่า
้
ที่เนอร์กับเปลืองมันบ่
ว่าทินเนอร์ก็ซื้อมาเป็นปิ๊บใส่จนเบิด
พวกเมืองรถคนนี้บอกไง
อัน โจ้ยสีกระป๋องเดียวคือพ่นได้ข้างหน้าอันเดียว อันเขาสีกระป๋องเดียวก็พ่นได้ทั้งคันตัว โอ้ช่างสิงนี่บ่ไหวแล้วช่างสี อันซอยประหยัดแหน่ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาทำไมไม่พ่นเองล่ะครับ <laughs> ทำไมไม่พ่นเองล่ะครับ เอฟ ซี ส่วนมากเขาจะคอมเมนต์มาแบบนี้แหละ
ทะลุมาตรงนั้นได้ไงนะ
ครับ
ไหน
ลืมเป๊ะ เป็นยังเอายาคัดทัว
อ๋อมันเป็นรูป่ะ
ครับผมลืมเอากระดาษกาว
เอ๊ะนิดหน่อยมันเป็นสะท้อนแสง
เปล่าไหลลืมลืม
<laughs> เออมันสะท้อนแสงไม่เป็นไรหรอก
ไม่ยังแก้ไขได้
อืม เอาทินเนอร์มาเช็ดมันก็ออกแล้ว
บัวครับที่เนิมมันสีถลอก
นี่
ครับต้องเอายาขัดยาขัดบานอยู่บ้านผมมีเดี๋ยวเอามา
อ๋อ โอ้ยเป็นยังไงล่ะครับนี่
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
สวยแล้วสวยแล้ว สวยเลย
มันตื่นผลนี่แหละ
อ่าไม่ใช่ธรรมดานะช่างสิงห์
มันเลยเป็น นั่น
ช่างสิงห์เมา
ฝ่าคึมมาก
ช่างสิงห์เมาทินเนอร์
เป็นฟ้า
เขาเรียกว่าเมาทินเนอร์แล้วนี่
โทรศัพท์หล่นยังโมโหโตนะ
ถ้าไม่ให้เปิดเพลงนี่ ไม่เห็นโทรศัพท์หรอก
โทรศัพท์หล่นโมโหโตขี่รถกลับบ้านอีกรอบหนึ่ง
เอ้า
นี่แก๊ส แก๊ส
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
โอ้ตาจอก
แก๊สแก๊สแก๊สไม่มีเอาไอ้นี่เป่า วิโยตุดาเปียเหยนะมันเดินหาวิ่ง หน่อย <laughs>
กลยุทธ์ของหัวสมองช่าง เป็นช่างได้เลยนะช่างเราเนี่ย
เป็นได้อยู่ อัน
แกก็เป็นช่างนะช่างเชื่อม
อัน อ่ะ
<laughs>
อ่ะเปิดเลยเอ้ย หาแต่แนวให้ค่อยวาเนาะเจ้านี่ ที่ไม่เปิดจังได บ่เห็นบ่ <laughs> เอออ่ะดูช่างเหลาเขาดัดแปลงครับ ถ้าได้มาเขาจับปากกาคอยดูว่าจะยก กระท่อมขึ้นหรือเปล่า
ออดประตุก
<laughs> ก็แทนที่จะได้ไปเป็นรูปเป็นร่างนะ <laughs> ได้ไปเป็นชิ้นส่วน
เป็นซากปรักหัก
<laughs>
แล้วท่านไหนสนใจนะฮะ
เอาวันนี้ผมก็ถามให้อีกรอบหนึ่งนะ เราบอกว่ายังไม่พร้อม เรายังไม่อยากได้ เราจะเอาตอนอายุเท่าไหร่ดีนะเรา สี่สิบป่ะ อืม ดูช่างเหลาเขา ทำ เขาทำไอ้ตัวยก ตัวยกไอ้ กระท่อม ทำครั้งเดียวใช้ครั้งเดียว
ทิ้ง
ทิ้ง
ก็เลยไม่ต้องทำดีมากมาย
อืม
เอาไปยกต้นไม้ไม่ได้ครับ ได้ไหม
ฮะ
เอาไปยกต้นไม้ได้
ไม่ได้ดอก ต้นไม้เขามัดแต่โคนกับดินแค่นั้นแหละ เขาไม่ต้องมัดตรงกลางหรอก อ่ะก็ไม่มีอะไรมาฝากครับก็ให้ดูเหลา เหลาทำนั่นทำนี่กับช่างสิงห์ วันนี้ช่างสิงห์ก็ กำลังพ่นสีแบบ แบบสวยๆเลย ทินเนอร์หมดก็เลย ต้อง นี่นี่เผาตรงนี้ ไม่เผาบ่ ฮะ ไม่เผาบ่
มึงแจกเอาเพียงว่าเอาอยู่ดิ
อ๋อ
เขาได้
นั่นกระดาษ
เอาเขาอะ
อันไหนที่มันไม่นั่นก็เผาเลย เก็บขยะมาปนๆไว้แล้วก็เผาให้มันสะอาดเนี่ยเปิดอูจังไดบอกเพื่อเผาขยะเลยไหม โอ้ย โอ้ยบ่แม่นอูเจ้าของก่อนรักษาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับ